สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริษัท เอส ที วี โอ
<laughs> บริษัท เอส ที Video
ขอขอขอบพระคุณทุกทุกท่าน
ขอ ขอบพระคุณทุกๆท่าน
ที่อุปการะของเราได้ดีเสมอมา
อ่า
ผมเสริมเวชไม่มีอะไรมากนอกจากที่
ครับผมสีหนุ่มเชิญยิ้ม
ครับเรา
<laughs> อาหนุ่มพูดไป
ครับขอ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 บคุณทุกทุกท่านนะฮะที่เช่าวิดีโอ เอส ที วี โอ ของเราไปดูกันแล้วก็อีกม้วนใหม่เนี่ยม้วนนี้นะฮะม้วนนี้ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้พวกเราสีหนุ่มเชิญยิ้มก็ทุ่มเททั้งชีวิตจิตใจนะฮะทั้งแรงกายทั้งแรงเหงื่อแรงมันสมองให้ความบันเทิงกับท่านหน้าจอทีวีขณะนี้ครับ
ขอบคุณรถทัวร์ทุกภาค
นี่
ที่ไปทางไหนนะบางทีรถติดติดมองขึ้นไปเนี่ย จี้เส้นคอนเสิร์ต
ครับ
สีหนุ่มมั่งโน้ตมั่ง
โน้ตมั่ง
ชวนชื่น
ฮะ
เยอะแยะไปหมดนะครับดูเดออะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับ ก็โอ้ยเต็มไปหมดเลย
ฮะ
นอกจากพวกเราสีหนุ่มเชิญยิ้มแล้วก็ยังมีอีกหลายคณะเลยนะฮะทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่กันที่นี่
กล้วยบ้างอะไรเงี้ยฮะ ครับ แดนสี่ดาว
นี่ฮะอยู่กันที่นี่อ่าแล้วก็มี
เพชรดาราฉาย
แฉ่ง ชาวมดัน
แฉ่งช่อมาดัน
ก็อยู่กันที่นี่
อยู่ที่นี่หมดเฮฟวี่สี่เกลอ
ฮะอยู่ที่นี่หมดเลย แล้วก็
น้อยโพงาม
ฮะ
เทพโพงาม
ไม่มีจุ๋มจิ๋มกับเทพเจนชัยกันนั่นเองนะฮะเราคิดว่าอย่างนั้นนะฮะเราคิดว่าอย่างนั้น
<laughs> ครับสีหนุ่ม อยู่กับ เอส ที Video นะครับไม่ต้องไปดูที่ไหนอยู่ที่นี่เพียงแห่งเดียวแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะมาจนกระทั่งวันนี้เข้าปีที่ห้าแล้ว
ครับ ครับ
ปีที่ห้า
ระหว่างรถทัวร์นี่เราขอขอบคุณมากเลยโอ้โห
ครับ
มากมายจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถตู้นะฮะ
หารถตู้
รถตู้นำเที่ยวอะไรเนี่ยก็
และอีกอย่างที่คุณสีหนุ่มบอกผมที่บอกโอ้โหเข้าไปทีไรเจอทุกทีเลย
หาตามม่านรูดโรงแรม
<laughs> สีหนุ่มเชิญยิ้มและก็ตลกในเครือของ เอส ที Video
ครับ
ให้ความสำราญกันทั้งคืนเลย
ทั้งคืนกันเลยล่ะฮะม้วนต่อม้วนกัน
ครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้การสนับสนุนจนกระทั่งบัดนี้เอส
ครับ
ที Video จี้เส้นคอนเสิร์ตคือสัญลักษณ์ของความมาตรฐานและได้คุณภาพและอีกเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นแชมป์ยอดนิยมเลยอย่าบอกใคร
ขอบคุณครับ
ครับ
เอส ที นะฮะ เอสที
ฮะ
ตอนนี้
สีหนุ่มเชิญยิ้มพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
กับทีมงานตอนนี้เราใช้ชื่อชุดเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าหนึ่ง
ครับ
สอง สาม
หนึ่งสองสาม
วันนี้หลังจากเปลี่ยนชื่อชุดมาแล้วเป็นชุดที่สามแล้วสีหนุ่มทุ่มเสียงฮา
เชิญครับเชิญบนเวทีเลยฮะเชิญบนเวทีครับ
ครับ ไปกันเลยครับ
ผู้ชมครับ ในโอกาสต่อจากนี้ไป วงดนตรีลูกทุ่งใจไม่ประสานกันภูมิใจเสนอผลงานชิ้นโบแดงในค่ำคืนวันนี้ณโอกาสต่อจากนี้ไปพบกับผลงานวงดนตรีลูกทุ่งใจไม่ประสานใจครับ
ดูแลไมค์หน่อยนะครับ <laughs> โฆษกท้องเสียเองครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมอันเป็นที่รักยิ่งของชาวคณะวงดนตรีลูกทุ่งใจไม่ประสานกัน <coughs> กินถั่วเยอะ วันนี้เราชาวคณะได้มีโอกาสมาทำการแสดงกันที่นี่ ขอบคุณในไมตรีจิตของท่านที่เป็นแรงใจจากชาวคณะวงดนตรีลูกทุ่งใจไม่ประสานกัน ขอบคุณครับ การมาแต่ละครั้งของชาวคณะ ถึงจะใกล้จะไกล แต่ก็ได้รับแรงใจจากมหาชนท่วมท้นไปฝนจะตกแดดต่อออกขี้จะแตกยังไง ท่านก็มาเป็นแรงใจกับชาวคณะวงดนตรีลูกทุ่งใจไม่ประสานใจกันตลอดณเวลายาวนานเหลือเกิน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ท่านซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูฟรีกันวันนี้ จากอุปถัมภ์โดย เอส ที Video ซึ่งเป็น เอ่อ ครับ
เข้าใจ
วันนี้เรานำนักร้องนักแสดงทั้งใหม่และเก่ามารับใช้ท่านดังมั่งไม่ดังมั่งเต็มอัตราศึกร้อย ไม่มี ขอบคุณเหลือเกินนะครับพี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียงวันพรุ่งนี้เราทำการแสดงที่สี่แยกเอกมัย
งานอะไรครับ
ฉลองไฟเขียวไฟแดง ท่านที่ติดตามผลงานของเราตลอดระยะเวลาก็มาเป็นแรงใจกันด้วยนะครับ
ผมก็ติดตามมาตลอดเลยเนี่ยโอ้ยตายแล้วลิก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 เออดูฟรีแล้วแหกแหกทางหน่อยแหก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 
อ๋อ
แหกแหกแหก
คนมาคนมาขายเอ่อเอ่อซาลาเปานะฮะ
แหก เอาเป็นผู้หญิงทำไมไม่นั่งคู่กับผู้ชายมานั่งกอดกับผู้หญิงทำไมล่ะ ตายอ้าวหนุ่มๆแล้วไปปล่อยให้เขาตีถิ่งกันได้ยังไงตายแล้วตายแล้วตายอืมเอายับพี่ก็ตอก แล้วไปแย่ทำไมลำโพงตาย
ท่านผู้ชมครับวันนี้
เดี๋ยวก่อนสิครับ อะไรคุณอยากจะเล่นก็เล่นไปห่วงแฟนเพลงมั่งดิ
ครับผมขอบคุณมากที่
ไม่ต้องมาขอบคุณ ดูสิแฟนเพลงทรมานขนาดไหน เนี่ยลูกหลับยังพามานั่งจะตาย
เพราะ
อ่ะแล้วถามจริงผัวไม่มา <laughs> เอาละกูมีที่นั่งแล้ว <laughs> ผัวเขาไม่มา <laughs> ไม่แกไม่ต้องยิ้มฉันไม่ได้จีบแก <laughs> หน้าผากพอได้ <laughs> ตะแว่นหึง ไปยุ่งอะไรกับเขานั่งไกลดูที่หำปลิ้นเนี่ยนั่งเกงละ ตายเว้นนี่ใจคอแกจะไม่หลีกทางให้ฉันเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
การมาแต่ละครั้ง
มึงจะมากี่ครั้งก็เรื่องของมึง กูกำลังจะไปเนี่ยตอนเนี้ยตายเว้นกัน <laughs> ชอบมาก
ขอบคุณพ่อยกแม่ยก
ทำไมแกสวยขนาดนี้วะเนี่ย
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายก็
ขอบคุณมากครับที่มาเป็นแรงใจกันไม่ขาดระยะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาขณะนี้หัวหน้ายังไม่ออกนะครับ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ครับผม
นั่งดิ
อ๋อ <laughs> นำอะไรมาให้ ขอบคุณครับ
บอกแล้วเดี๋ยว กูยังไม่ได้พูด อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณไหนยังไม่ได้
โอ้
ตะกี้แกบอกอะไรฉัน
ผมว่า อ้าวคุณมาไม่มาพูดกับผมเหรอครับหรือจะให้ผมพูดกับคุณ
พูดโอ้โห แม่ชอบวงดนตรีใจไม่ประสานกันนี่ทำไมมันเล่นดีเล่นชิบหายไหวปวงกันนะ
เฉพาะดูหางเครื่องโชว์ก็คุณ
โอ้ยแค่หางเครื่องโอ้ยเป่าแม่งเบลอเบลา
คุณภาพ
โดยเฉพาะอีชุดสีบานเย็นแม่งโอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่เป่าเลย
ขอบคุณครับที่พ่อยกมาให้ความ สงสารแก่ชาวคณะ
แต่ชอบชอบอนาว
อ๋อครับ
เอารับมาไล
พวงโตเชียว <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> การที่ ถึงจะได้พวงเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าให้เกียรติกับ announcer ด้านหน้าเวทีของเราตลอดเวลา ท่านผู้ชมครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาต่อจากนี้ไป เราจะให้ฟังผลงานเพลงของเราสามสิบผลงานเพลงรวดไปเลยนะครับเพื่อให้ท่านไม่เสียเวลาในโอกาสจากนี้ เราจะพบกับนักร้องหญิงของเราก่อนนะครับนักร้องหญิงประจำทีมงานของเรา เธอสวยสดงดงามมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด และก็ได้รับ
นักร้องหญิงเหรอ
ครับ
มีหูไหมล่ะ
มี มีครับมีมีหูด้วยครับ
<laughs> ชอบจริงๆเลยถ้านักร้องมีหูนี่ไม่รู้เป็นไรอ่ะ <laughs> ไม่กูจะไม่ดู
จะได้กี่พวงวะเนี่ยกูเนี่ย อ๋อเขาเกลียด เขาเกลียดนักร้องมีหูครับ พบกับนักร้องหญิงประจำทีมงานของเราครับศิรินทาไม่ทายากทาเย็นครับ ฟังผลงานเพลงแรกจากพวกเราครับ วงดนตรีลูกทุ่งใจไม่ประสานกันณโอกาสนี้พร้อมกับนักร้องและหางเครื่องประจำทีมงานครับ
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมันปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกสาวหวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายเพราะมันจะรอเกอมันสายกลัว น้องอายเขานะ คนช้านินทากันทั่วชาวบ้านว่างเลยไม่กลัวกลัวใจของพี่หนักหนา ก็ขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้าของอื่นนั่นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้าของอื่นนั่นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
จากผลงานเพลงแรกครับได้ผ่านสายตาพ่อแม่พี่น้องผ่านไป ขอบคุณเหลือเกินครับที่เป็นแรงใจกันยังไม่ขาดสายเสียงตบมือล้นเหลือเหลือเกินใส่ไม่ คันรถสิบคันรถก็ยังไม่หมด
<laughs> ลืมถุง <laughs> ห่วงถุง ยิ้มทำไมล่ะแกนี่ก็
ตั้งแต่เพลงแรกท่านก็ได้ดูหางเครื่องสวยงามพร้อมเพรียงของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็กูก็เห็นแค่เพลงแรกนี่แหละ
<laughs>
คุยจังเลยตั้งแต่เพลงแรก
ขอบคุณครับต่อไปนี้ไปพบกับนักร้องฝ่ายชายรูปร่างหล่อเหลาเอาการ ซึ่งแม่ยกติดกรอแกะเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะครับแม่ยกของเขานามของเขาครับ โจ๊กชัย ไข่ต้องฉีด ผลงานเพลงของชายเมืองสิงห์ครับที่เราจะมอบ
<laughs> อันนี้มันฉีดจริงๆนะครับ
โจ๊กชัยไข่ต้องฉีดนะครับเสนอผลงานเพลงของชายเมืองสิงห์เพลงเก่าๆที่ท่านติดตามกันมาตลอดเวลาเวลา ขอบคุณมากครับ
ระยะเวลาไม่ใช่ยะยะยะ เป็นโฆษกหัดพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อยไอ้ห่าจิกไส้นี่เว้ย
ขอบคุณ จากระยะเวลาของเรา
เดี๋ยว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 
ครับ
อะไรอะนะ
นักร้อง ผู้นี้อาภัพครับเคยไปรบชายแดนแล้วเหยียบกับ
โอ้โหกับระเบิด
กับข้าว เขาตีตาพิการต้องต้องต้อง
ตีตาพิการเลย
ครับ
น่าสงสารยายเนาะ
อ่า ยายเลยเป็นไม้เหี้ยมากเลย เขาพิการฮะเขาพิการแต่ว่าเสียงเพลงของเขานั้นยังตรึงตราตรึงใจท่านตลอดเวลาเขาเชิญพบกับนักร้องผู้นี้ครับ
เขาเขาร้องเพลงแนวของใครอ่ะ
ชายเมืองสิงห์
ชายเมืองสิงห์
ครับ
ในในในลองลอง sample ในเพลง หวดเอ้ย นะ
พี่มีเรื่องเหรอพี่
ไม่ได้มีเรื่องเขาถ่ายรูป
นึกว่าพี่มีเรื่องผมได้ช่วย
ไอ้ชิบหายตาบอดเสือกยังมาช่วยกูอีก เวรกรรม
ใครมาทำพี่ผมนะ อืมตาบอดอย่างนี้มันก็ดูใจกูมั้ง
ใจขนาดนั้น
จิบหมด
อ้าวนี่เอาเมียมาด้วยเหรอ
อืมอ๋อเอาลูกมาด้วย
ไหนลูก
น่ะ จะเอาไปย่างอ่ะ
นะ ไม่ที่ยืนน่ะ
อ๋อไม่นะฮะนี่เขาเขานำทางนำทางผมตาบอดพี่ ตาของผมมันมีอาดม
อดีต
อาน้องพ่อผมชื่อดมอ่ะ
ชีวิต อ๋อชอบดมชาวบ้านเขาใช่ไหม ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินนนได้มีหมานำชีวิต
คนครับ
ครับพ่อของเนี่ย
ค่ะ
เอ้านี่มึงเห่าได้เหรอ
พูด
ผมตาผมมันบอดในหน้าที่ครับพี่
ในหน้าที่เหรอ
อดีตของผมเป็นรั้วของชาติ
โอ้ยตำลึงไม่ขึ้นพันแย่เหรอ
ไม่ใช่รั้วบ้านพี่สรรพนามเขาเรียกแทนทหาร
เหรอ
รั้วของชาติผมพาลูกน้องของผมประมาณเจ็ดแปดคนออกลาดตระเวนชายแดน
โอ้โหตื่นเต้น
ผม ผมจำได้ครับณเนินหนึ่งสี่สองเก้า
เฮ้ย โอ้โห
เขาช่องบกจังหวัดสุรินทร์
ทำไมมันขนาดนั้นวะนะ
พี่มาตื่นเต้นเฮียอะไรกับผมล่ะพี่
โอ้โห
ยังไม่ถึงช่วงตื่นเต้นเลยพี่ ผมพาทหารลูกน้องของผมออกลาดตระเวนชายแดน ในระหว่างที่กำลังลาดตระเวนอยู่นั่นเองเสียงหลีดลิงเลไลดังระงม มันเป็นเสียงแห่ง ความเงียบ และแล้วเท้าขวาของผม
เดี๋ยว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  มึงพูดเหี้ยยังไงเสียงแห่งความเงียบ
มันเป็น
เงียบแล้วจะมีเสียงหาพ่อเหรอ
มันมีเสียงจิ้งหรีดไงพี่เสียงจิ้งหรีดมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันเป็นเสียงความเงียบเท้าขวาของผมเหยียบมันเข้าไปแล้ว ขี้ ผมรู้ได้ทันทีว่าเป็นขี้ของข้าศึก
อ่ะฮะ
เพราะมันมีกลิ่นมันแกวมันต้องเป็นขี้ของไอ้พวกแกวหรือพวกยวนแน่นอน
น่ะ
ผมชักเท้าขวาออกเสียงเท้าขวาเสียงเท้าซ้ายดังกลิก
โอ้โหกลับ
ผมรู้ได้ทันทีว่าสี่อยู่
คลิกสี่อยู่เฮ้ยทั้งหมดกูยักมาต่ำเอี่ยวก็แล้วกันนะ
พี่
ฮะ
ผมเหยียบกับระเบิด
เอาขับระเบิด
คุณพระช่วย
โอ้ยพระก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้พระก็ยังโดนคดีอยู่
แต่ว่า คนละคน
อะ
จังหวะให้เด็กวัดมาช่วยไม่มีความสามารถจะช่วยผมได้
ก็ใช่สิเด็กวัดแม่งเสือกเป็นต้นห้องหาเด็กให้พระ
ไม่เกี่ยวกันพี่คนละคดี
เหรอ
ผมสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดหลบเข้าที่กำแขก
ฮะกำบัง
ไอ้บังนั่นแหละมันเป็นแขก
นั่นไงมุกเยอะอีก
พี่ฟังให้จบสิพี่
เออ
ผมตาบอดจริงแต่ผมเตะปากพี่ถึงนะ
ต้องยืนไกลๆ
เตะถูกด้วยพี่เตะถูกด้วย
นะ เตะถูกได้
ตาบอดแต่เตะถูกครับพี่
เฮ้ยมึงบอกหมามึงหน่อย
ทำไมฮะ
บอกให้มันปิดปิดมิดมิดหน่อย
อีหนู
กูเกลียดลูกหมาของมัน
อีหนูเอาพี่ออกมาปิดจิ๋มให้มิดนะลูก
ข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยโอ้โห
เออ ผมบอกให้ลูกน้องของผมหลบเขาที่กำบัง
โอ้โห
ทุกคนหลบเขาที่กำบังหมดแล้ว
อืม
ผมชักเท้าซ้ายออกเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ร่างของผมกระเด็นขึ้นบนท้องฟ้า เลือดแดงฉานเต็มพื้นพระธรณี และแล้วและแล้ว ผมตกใจตื่นครับพี่ ผมฝันไปครับ
เฮ้ย แล้วเขาร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่รู้มึงเหรอ แต่เหตุการณ์มันต่อเนื่องกันพี่ที่ตาผมบอดมันเป็นเพราะว่าผมออกลาดตระเวนชายแดนห่างลูกเมียเป็นเวลานานมันต้องมีอาการง่วง
ง่วง
เหงา
เงียน
เออ
อะ
มีอยู่นิดๆพี่
เหรอ
ผมเลยหนี ผู้หมวดออกไปเที่ยวซ่องเผลอเอาผ้ากะหรี่เช็ดหน้าตาเลยบอดครับพี่
ตาเลยบอด
ครับ
และไอ้ที่ไปฉีดมานี่เมียไม่บ่นว่าเจ็บมั้งเหรอ
ไม่มีไม่เกี่ยวฉีดอะไรพี่
ฉีดหำอ่ะ
ผม พี่ไปเอาข้อมูลมาจากไหน
กูดูของมึงตอนหลังเวที
มันคนละคน พี่ฟังเพลงไหมพี่
ไม่น่า ไม่น่าลูกออกมาอ้วนเหมือนหำโดนฉีด
ไอตัวเล็ก อยู่ไหนลูกมาหาพ่อเลยสิ ฟังเพลงครับพี่
ร้องเพลงของใคร
ผม ของชายเมืองสิงห์ครับ
ชายเมืองสิงห์
ฮะ
ไหนลอง sample วัดโบสถ์ให้ฟังหน่อยชอบมาก
อวดเอ๋ ยวัดโบสถ์
อ๋อซาบซึ้งแล้วครับ
ไอ้เหี้ยที่เหยียบตีน ส่งแค่นี้พอแล้วอีหนูขอบใจมาก
อ่ะ จะวันนี้จะร้องเพลงของใครดี
ของชัยเมืองสิงห์ครับ
เพลงอะไร
ทำบุญร่วมชาติ
ทำบุญร่วมชาติ
ฮะ
ร้องยังไง
เดี๋ยวพี่ฟังดิฮะแล้วพี่จะรู้
ขึ้นต้นยังไง
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเกียรติดอกไม้ร่วมต้นแต่ว่าเราสองคนพี่จะเอาจบเลยไหมฮะ
อืม เอาดนตรีมาด้วยสิดนตรี
เอาดนตรีด้วย
ถ้าร้องดีรางวัลไม่อั้น
ขอบคุณครับพี่
ขอเป็นหางเครื่องกันแล้วกัน
จ้า ชาติก่อนเราเพียง
เดี๋ยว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  เฮ้ยนี่วงดนตรีหรือว่าสวนสัตว์ดุสิตด้วยนะฮะ
มันเป็นไงพี่ผมมองไม่เห็นพอดี
มองไม่เห็นเหรอใครเป็น
ครับ
first ยกมือขึ้นเด้ ใครกันแน่เป็น first ใครเป็น first ยกมือขึ้น อ้าวแล้วมันเป็นกี่คนกันแน่เนี่ย เฉพาะตอนนี้ใครเป็น first
ถถามอะไรคะ เป็น first
เออ
นึกว่าเป็นเมน
เอาจนได้นะอีดอก <laughs> อีกคนนี้แต่งตัวสวย โอ้มีสักด้วย <laughs> สักหัวไหล่ย่อแย่
พ่อแม่ พี่ตาไม่ดีผมเตะถูกนะพี่
ใจเย็นเฟิร์สมาเด้อ <laughs> อย่าเข้ามาใกล้ปากเหม็น เออเอาไป <laughs> มึงนั่งห่วงหำมึง <laughs> เป็นเฟิร์สเหรอ
ค่ะ เป็น first ค่ะ
เอาเอาไม้หันไปทางโน้นเออ เป็น first เต้นเต้นหางเครื่องมานานยัง
ค่ะ เต้นมาโดนเติบแล้วค่ะ
โดนเติบ เต้นมาโดนเติบเดี๋ยวเดี๋ยว
มานานแล้ว
นั่นแหละอ๋อแล้วมึงเสือกอะไรด้วย กูยังไม่ได้เรียกถอยไป อีอีแม่เล้ามานี่หน่อยนี่ ไม่มึงสองคนนั่นแหละมานี่ มามึงนั่นแหละ อ้าวอีเหี้ยนี่พิการมีนมข้างเดียว เออเวลามันพูดอะไรช่วยแปลให้กูฟังหน่อย
อ๋อ
<laughs> ผมคนกรุงเทพ <laughs> ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> อ้าวขอน้ำแดงขวดถวายกุมารทอง
ห้างเคือง
เออเออเออเต้นหนังเครื่องมานานแล้วเหรอ
โดนละค่ะ
นานแล้ว
บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น
ไม่ต้องแปล อันนี้กูรู้ อยู่ขอนแก่น เออและไอ้กิ้งก่านี่เขาเรียกอะไรนะ
ขี้กระปอม
แปลสิ
ขี้กระป๋อม
อ้าวแล้วกูจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ยับ กิ้งกาใช่ไหม
เออ
ปอกกา
ไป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 อ้าวนักร้องกูไปไหนอ่ะ ไอ้โยนี่ <laughs> อ่าอยากฟังอยากฟังอยากฟังเร็วเฮ้ย
เที่ยวนะพี่นะ ชาติก่อนเราเพียงผู้เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมคัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญไว้ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี พี่ลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีแม่คนดีก่อนที่พี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร โอ้โหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร
เฮ้ยห่วงเป้านะเว้ย
ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนไม่อาวรณ์ อ่อน
ขอ ขอประทานอภัยครับ หางเครื่องของเรา
อ๋ออีเหี้ย
ตกเวทีเสร็จแล้ว
อีสัตว์กูนึกว่าใหญ่แม่งยัดไว้เพียบ
มีเรื่องกันใช่ไหมพี่
ไอ้บอดมึงอย่าห้าวหาญเกินไป ไม่จบเสียแล้วครับเพลงนี้อืมขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวส่งให้ส่งให้
พี่จะไม่ให้รางวัลผมมั้งเหรอ
ได
อื้ ม
ในฐานะคนพิการเป็นรั้วของชาติใช่ไหม
ครับ
สงสารคนพิการได้บุญได้กุศลมากเลยครับ
พี่ครับเอาไอ้เฮียนี่ไปที่อื่นก่อนได้ไหมฮะผมเกลียดสำเนียงเสียงมันฮะ
โอเค อ่ะเอาไปร้อย
ขอบขอบคุณมาก พี่นี่แบงค์ยี่สิบนี่ครับ
อ้าวมึงตาบอดมึงรู้ได้ไงว่าแบงค์ยี่สิบ
จมูกผมได้กิน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
แบงค์ยี่สิบนี่กินน้ำเขียว
อ๋อแบงค์ยี่สิบกินน้ำ
โล
เอางั้นเอาแบงค์ห้าร้อยไป
พี่แบงค์ร้อยฮะ
อ้าวมึงรู้ได้ไง
กินสตรอเบอรี่
อ้าวงั้นเอาแบงค์พันไป
แบงค์ห้าร้อยก็พี่
รู้ได้ไง
กินน้ำองุ่น จมูกผมดีก็พี่
เออไม่น่าเชื่อนะ จมูกแม่งโคตรดีเลยอ่ะ กลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นแร่ธาตุฮะ
แบงค์พันเลยครับ
แบงค์พันเตียแกเหรียญสิบบาท เอามือคำดูก็รู้
อ๋อ อ๋อ
สิบสิบบาทกูก็เอาคืนนะ
ขอบคุณพี่ <laughs> ผมจำได้มาอัดคราวที่แล้วพี่เอาของผมไปยี่สิบ
อันนั้นมึงติดสินบนกู
เมื่อพี่ให้รางวัลผมผมขอตอบแทนพี่อีกสักเพลงได้ไหมครับ
โอ้โหเออเออนี่แต่งตัวหีเวฟอย่างนี้
โอ้โห เฮฟวี่
เฮฟวี่
เออแต่งตัวอะไรเนี่ยวงดนตรีลูกทุ่งใจไม่ประสานกัน
ครับ
อืม
โง่สนับสนุนโดยดาราวิลล่าเอสทีวิดีโอ นอกนั้นอ่านไม่ออก อ๋ออาหารปลาตาซากุระมาเก่งเว้ยอ่านภาษาอังกฤษเป็นเหรอวะ
มันจิโกแถวไหนวะเนี่ย
เออเฮ้ยน้อง
ครับ
น้อง
พี่จมูกผมจะโดน <laughs> เป็นหวัด
ร้องร้องเพลงติงให้ฟังหน่อย
ติง
อยู่แล้ว
ได้ครับพี่ลุกแล้ว
ติงติงติง
ชอบ
ติงสิบแปดฝนครับพี่
ติงติง
โอเค
มอบให้กับพี่เลยที่มอบรางวัลให้ผมก็สิบบาท